สวัสดีครับ FC ครับ กลับมาเจอกันอีกแล้วครับกับช่องฅนอิสาน ไกลถิ่น เพจฅนอิสาน ไกลถิ่นครับ วันนี้ครับเหมือนเดิมไม่ได้ทำอะไรเลยวันนี้เลิกงานมาครับเพิ่งเลิกจริงๆนะครับนี่เปลี่ยนที่ทำงานใหม่แต่ก็เพิ่งเลิก วันนี้กินลูกชิ้นครับแทนข้าวครับ จัดไป FC นี่ฮะผักเยอะๆครับ น้ำจิ้มครับ ไม่เสียเวลาครับจัดเลยครับ มาเด้อพี่น้องเด้อกินนำกัน ลูกชิ้นปลาครับ FC อร่อยมาก อร่อยมาก FC งานบุญบั้งไฟ FC หรือว่ามีหมอลำครับ งานบุญงานวัด บรรยากาศเห็นๆเลยครับ FC โอเคครับผม FC เดี๋ยวผมกินลูกชิ้นปลาก้อนนี้แล้ว เดี๋ยวผมจะปิดคลิปครับ เดี๋ยวคลิปยาวเกินไป ก็เหมือนเดิมครับ นี่คือพาแลงของช่องฅนอิสาน ไกลถิ่นครับ มื้อนี้ผมบ่กินข้าวนะครับ ผมกินลูกชิ้นกับผัก ส่วนผบ.ทบ. กินลูกชิ้นกับข้าวครับ หิวข้าวว่าซั่น จัดไป เหมือนเดิมเหมือนเก่าครับ FC ครับ สำหรับช่องฅนอิสาน ไกลถิ่น แล้วก็พาแลงฅนอิสาน ไกลถิ่นมื้อนี้ครับ ลูกชิ้นครับผม ลูกชิ้นปลา ชิ้นเนื้อครับ แล้วก็ฮอทดอกครับผม จัดไปแล้วก็ผักหลายๆ ครับ FC คนไหนเบิ่งแล้วคิดถึงอดีตความหลังตั้งแต่เด็กน้อยก็ลองซื้อแล้วก็มานั่งกินเบิ่งครับ จะมีความสุขแล้วก็มีฟีลได้บรรยากาศตอนเด็กน้อยครับผม แต่เหมือนเดิมครับ ฝาก FC แฟนคลับอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องครับผม รวมถึงอย่าลืมกดรูปกระดิ่งครับ เพื่อจะได้รับชมคลิปใหม่ๆ จากช่องฅนอิสาน ไกลถิ่นเหมือนเดิมแล้วก็เหมือนเก่าครับ สำหรับมื้อนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ